แล้วเทื่อหน้าเอากุ้งดองเนาะ
ฮะ
เทื่อหน้าเอากุ้งดองไหม
กุ้งดอง
แม่น
มากินปูม้าดองกับผักสดๆ รอบสวนกันครับ ปูม้าดองกับต้นกล้วยอ่อนสดๆ มาเพื่อนๆ โอ้ย วันนี้จัดเมนูแซ่บๆ
ไอ้กินหยังน้อ
โอ้ หูดังดีแท้
กินนำแน่เด้อ
ฮะ
ขอกินนำแน่เด้อ
กินนำ เอา ได้ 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 แต่กินกามเด้อ กินกามได้ปะ
ได้ ได้
เอา ไล่แมงวันนะแม่ โอ้โห ห่วย เฮ็ดงานก่อน
เองได้เฮ็ดเอง
โอเค โอเค มา มาใกล้ๆ เพื่อนๆ โอ้ย แล้วดู ขออองก่อน น้ำจิ้ม ราด อื้อหือ ว้า ขอซดเลย น้องอยู่ข้างบ้าน มาได้จังหวะตลอด หูดังเขาดี <laughs> เอา ออด ออด กิน กิน บ้านอยู่ใดก็ออด
ฮะ บ้านอยู่กาฬสินธุ์
บ้านกาฬสินธุ์ ไผที่ฮู้จักเพิ่น คอมเมนต์บอกไงเด้อ นี่ หมูออดแทคติคอล แน่ ฮะ
ฮะ
อื้อหือ
นี่ เหยือกกล้วย
กิน กิน กินแล้ว บ่กินป่ะ
กินตัว โอ้ย เนี่ย เนี่ย นะ
สุดยอด
เนี่ย หยวกกล้วยนำ ปูม้าดองกับมะเขือเทศ
นี่ ไหนๆ ก็มากินแล้ว นี่ดูเพื่อนๆ มะเขือเทศของผม ลูกใหญ่มาก อันนี้สดๆ เลยนะ ปลูกเอง ปลอดสารพิษ อ่ะ
มา มา
ให้ ให้ ให้
โอ้ เดี๋ยว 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 มือสั่น มือสั่น มือสั่น
แหม แซ่บเนาะ
สั่นสู้นะ
เอ้ย ดู แล้วมันแบบ
น้ำจิ้มก็รสเด็ดเลยนะ น้ำจิ้มเนี่ย โอ้ย
เด็ดอยู่แล้ว ปลูกเองนี่แซ่บมาก
เนื้อปูนุ่มมากเลย เดี๋ยว ปูม้าดองกับถั่วฝักยาว สดๆ
นี่ หมูออส อ่ะ มึงกินเลย ไม่ต้องเขินหรอกออส
ฮะ
เดี๋ยวพี่จะราด อันนี้ของกู อันนี้ไม่ต้องมาดู
โอ้โห
เอาเลย
ก่อนนะ
ว้าย บ่ได้ดอก จ้องอยู่
มา มา
<coughs>
นี่ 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 ดู ดู โอ้โห จิ้ม โอ้โห
โอ้ย ดูสะต้อง แซ่บบ่
แซ่บ แล้วเทื่อหน้าเอากุ้งดองเนาะ
ฮะ
เทื่อหน้าเอากุ้งดองไหม
กุ้งดอง
แม่น
อีกแล้วบ่
เดี๋ยวข่อยมากินนำ
ฮะ
เดี๋ยวข่อยมากินนำเทื่อหน้า
กินนำอีกแล้ว
เอากุ้งดองเทื่อหน้า คลิปหน้านะ คลิปหน้า คลิปหน้านะ มาเบิ่งกุ้งดองนะครับ